สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ สำหรับคลิปนี้ในเดือนตุลาคมนะฮะมีตัวชุดสุดคุ้มนะครับผ่อนสบายๆนะฮะแล้วก็ทุกอย่างได้ครบ นะฮะเป็นตัวชุดสุดคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตหรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้เรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า REVO 2.4 ตัว J นะครับเป็นตัวรถปี 2017 นะฮะต้องบอกเลยว่าเพิ่งเสร็จสดสดร้อนๆนะครับเพราะว่าช่วงจากตอนแรกเนี่ยคืออันยังไม่ได้ติดฟิล์มนี่อันเอาตัวรถไปติดฟิล์มมาเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี้เองก็เลยเอามาทำรีวิวให้กับพี่ๆที่น่ารักของอันทุกคนได้รับชมกันพร้อมกันเลยนะครับรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับส่วนตัวด้านหน้านะฮะก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆเดิมๆแต่ตัวนี้เนี่ยอันจะพยายามเน้นย้ำให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าอะไรมันมีทุกอย่างครบแล้วในตัวรถ1คันนะครับแล้วก็ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่แต่ว่าเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดานะครับกรอบตัดหมอกนะฮะหลอดตัดหมอกทุกอย่างพร้อมหมดเบิกศูนย์ทุกชิ้น แท้ๆนะครับเราไม่ได้แกะจากตัวรถป้ายแดงมาใส่นะฮะเราไม่ได้เอาของมือสองมาทำสีและใส่นี่คือของใหม่เบิกศูนย์แท้ๆนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อครับ สำหรับตัวเครื่อง 2.4 ลิตรนะฮะก็จะเป็นตัวรหัส 2GD นะครับให้กำลังสูงสุดจะอยู่ที่ 150 แรงม้าและก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 313 นิวตันเมตร ถือว่าเยอะมากในส่วนตัวแรงบิดนะครับในรุ่นจำเพาะพวกแบบรถตอนเดียวเนี่ยนะฮะเครื่องเดิมนะครับไม่มีคราบน้ำเครื่องไหลเยิ้มนะฮะ ABS นะครับมีมาให้ตัวเพจสติ๊กเกอร์มอกฉนวนกันความร้อนนะครับทุกอย่างครบหมดรถค่อนข้างที่จะพร้อมใช้ทันทีไม่ได้น่าจะหรอกครับพร้อมให้เป็นเจ้าของเลยแหละคันนี้เนี่ยใครได้ไปเนี่ยคุ้มนะครับเรามาดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับในส่วนตัวด้านข้างเนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านนะฮะอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็คลีนนิ่งทั่วทั้งคันให้ใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะครับคันนี้มีการจัดทรงแล้วนะฮะข้างหน้านี่ประมาณ3นิ้วสอดนะครับ3นิ้วเต็มพอดีเลยนะฮะแล้วก็ตัวล้อเนี่ยคันนี้จะเป็น RE 30นะฮะข้างหน้าจะเป็น9ครึ่งนะครับรัดด้วยยาง265 40 R18 นะครับแล้วก็ส่งตัวไฟเลี้ยวนี่ก็อยู่ตรงแก้มข้างนะครับสีด้านข้างสวยเสมอกันสวยทั่วทั้งคันนะครับแล้วก็ส่วนตัวตู้นะฮะคันนี้จะใส่อยู่ที่2เมตร10เหมือนเดิมนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเอาตัวยอดฮิตเนี่ยนะฮะ2เมตร10เป็นหลักลองลงมาก็จะเป็นเมตร8แต่ถ้าเกิดบางคนกำหนดในเรื่องของตัวความสูงอยู่ที่ประมาณ2เมตรตรงนี้เราก็สามารถจัดสรรหรือว่าหามาติดตั้งให้กับคุณลูกค้าได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวล้อหลังตรงนี้ก็จะเป็น10ครึ่งนะฮะยางก็จะเป็น 55 50 R18 นะครับข้างหลังเนี่ยประมาณ4นิ้วสอดนะหน้า 3 หลัง 4 แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะเอาเป็นพวกแบบสเต็ป หลัง 4 นะครับหลัง 4 นิ้วนะฮะหน้าประมาณ 2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่งอะไรพวกนี้เนี่ยถือว่าสวยเลยทรงกำลังดีนะครับเรามาดูด้านท้ายกันต่อครับสำหรับในส่วนของฝาท้ายนะฮะฝาท้ายเดิมนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติช่วงลงช่วงล่างเนี่ยถ้าเกิดให้อันเกินเนี่ย1คันเนี่ยแปลงหน้านะครับใส่ตู้นะฮะ2 3จดทะเบียนลงเล่มนะครับและถ้าเกิดล้อหลังไม่ชอบเป็นตัวแม็กแบบนี้ใส่เป็นกระทะผ่าได้ขอบ 14 รัดด้วยยางมิชลิน XCD นะครับถ้าเกิดเป็นตัวของเดิมสับตัวเจนนี้มี 5 แผ่น เสริมอีก 2 แผ่นได้ฝั่งละ 2 แผ่นนะฮะก็จะกลายเป็นฝั่งละ 7 แผ่น 7 1 7 7 2 14 2 ข้างก็เป็น 14 แผ่นนะครับตรงนี้เราก็สามารถทำให้ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวด้านหลังกู้ก็จะมีตัวฟิล์มกันรอยเส้นกันสะท้อนแสงนะฮะตู้มือหนึ่งเบิกให้ใหม่ครบๆเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านในนะฮะ Airbag นะครับ Revo เนี่ยถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ในเรื่องของ Accessory ไม่ได้ตกต่ำเลยนะครับถือว่าดีมากในระดับหนึ่งเลยนะฮะสำหรับตัวรถประเภทหัวเดี่ยวแบบนี้นะครับก็จะมี Airbag 3 ใบนะฮะคู่หน้านะครับแล้วก็อีกใบจะอยู่ตรงหัวเข่าคนขับนะครับสำหรับในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะตรงนี้ก็จะเป็น CD วิดีโอ MP3 นะครับเชื่อมต่อหรือว่า connect กับบลูทูธให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็มีที่เสียบ AUX นะฮะแล้วก็ USB นะครับส่วนแบบตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกนะฮะเกียร์ธรรมดาเป็นแบบ5 speed นะครับแล้วก็กุญแจเนี่ยจะเป็นตัวดอกแบบธรรมดาสำรองมีให้นะครับแล้วก็ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนัง 60/40 สีดำ แต่ว่าโทนในส่วนของตัวด้านในเนี่ยในอันนี้คือความส่วนตัวนะฮะอันจะชอบ Revo มากกว่าเพราะว่ามันให้โทนดำคือดำทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะมีการปะปนหรือว่าพวกผสมแบบสีเทาๆนิดนึงเนี่ยอันนี้อันว่ามันจะดูออกแก่ๆไปหน่อยนะครับแต่อันนี้คือในส่วนของในเรื่องของตัวการใส่เฉดสีนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็สามารถคิดได้หลายแบบอันนี้แล้วแต่พี่ๆชอบแต่ละคนแต่ว่าถ้าเกิดเรามองในเรื่องตัวออปชันเนี่ยแรงบิดสูงออปชันเยอะนะครับแล้วก็เป็นตัวรถแบรนด์ตลาดด้วยเพราะนั้นเนี่ยซื้อง่ายขายคล่องราคาถูกแล้วก็ไอ้พวกแบบ accessory หรือว่าพวกอารมณ์อะไรอะไรทุกอย่างเนี่ยคือมันก็มีถมเถไปศูนย์บริการก็เยอะด้วยนะครับ ส่วนคันนี้กระจกไฟฟ้านะฮะเราเปลี่ยนจากมือหมุนให้มันเป็นแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็พร้อมติดกับตัวฟิล์มไฮคูนะครับอันนี้อ่านเพิ่งเอาไปติดฟิล์มมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะรถเพิ่งเสร็จสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นในเรื่องตัวเลขไมล์สำหรับคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 95,716 กิโลไมล์แท้เช็คศูนย์ได้นะครับส่วนของตัวด้านนอกก็ด้านในเราดูกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปสรุปกันหน้ารถมีโปรโมชั่นดีๆนำเสนอให้ครับไปฟังมาพร้อมกันเลย โอเคนะฮะเรียบร้อยกันอีกหนึ่งลำนะในส่วนของตัวชุดสุดคุ้มหรือว่าจะเป็นพวกแบบ Happy Meal อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับคันนี้ฮะราคาก่อนเลยนะครับที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 439,000 บาท อันย้ำนะครับ 439,000 บาท แปลงหน้า ใส่แม็กจัดทรงยางใหม่ ใส่ตู้จดทะเบียนลงเล่มกระจกไฟฟ้าไมล์ 90,000 ครบเซ็ตเต็มระบบ ไม่มีคำว่าขาดหายแม้แต่นิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีครับ ใช้เงินออกรถ 6,000 บาทไทย ย้ำนะฮะถ้าเกิดมีเครดิตใช้เงินออกรถ 6,000 บาท แต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตดาวเริ่มต้น 6,000 บาท นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภายในเดือน 10เนี่ยหรือว่าเดือนตุลาคมเนี่ยนะฮะ2564 ถ้าเกิดใครออกรถภายในเดือนนี้ผ่อนอีกทีปี 2565 ออก 64 ผ่อน 65 ออกตุลาผ่อนมกรา65 โปรนี้ ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะฮะ ถ้าเกิดใครสนใจหรือว่าดูคลิปนี้จบแล้ว เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะฮะ หรือว่าจะเป็นตัว ID Line แอดไลน์มาสอบถามกันก่อนได้เลยสำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่ เดี๋ยวเอามารีวิวแล้วก็เดี๋ยวจะมา on air กับคุณลูกค้าได้รับชมกัน คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ